สวัสดีค่ะ อันนี้คือ Alocasia Black Velvet นะคะ วันนี้พี่จะมาเปลี่ยนกระถางนะ แล้วก็จะมาแยกต้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่าเขามีไข่ไหมเอ่ย คือ Alocasia เนี่ยนะคะ จะเป็นแบบมีไข่นะคะ วิธีการขยายพันธุ์ อ่า หรือว่าจะเป็นหน่อขึ้นมาก็ได้ค่ะ นี่เลยค่ะ อันนี้คือไข่ของเขานะ ไข่เขาจะหลุดร่วงง่ายมากเลยนะคะ ถ้าใครเคยรื้อและเคยเจอนะ ไข่ถ้าบางทีเล็กเกินเราอย่าเพิ่งดึงออกมาก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ พี่ก็จะรื้อแล้วก็จะดึงที่เป็นส่วนที่แบบว่าเป็นไข่เม็ดใหญ่ๆนิดหนึ่งนะคะ อันนี้คือถ้าเราไม่เปลี่ยนกระถางในอนาคตถ้าเราไปปลูกไว้เยอะๆนะคะ ดินเขาอาจจะอัดแน่นแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ แฉะเกิน เราเลยต้องเปลี่ยนนะคะ อันนี้พี่จะลองก้นด้วยมะพร้าวหรือไม่ก็ถ่านได้ค่ะ ส่วนดินปลูก อันนี้เป็นดินแบบว่าดินร่วนๆนะคะ คือแบบว่าไม่ไม่แน่นเกินนะ พวกอโลนี่ก็ชอบดินโปร่งนะคะ ชอบความชื้น แต่ว่าดินจะต้องไม่ไม่แฉะเกินค่ะ น้ำระบายได้ดีค่ะ อันนี้พี่น่าจะเจอไข่หลายฟองอยู่นะคะ วิธีการเพาะไข่ก็ง่ายมากเลยค่ะ ใครจะเพาะแบบอบก็ได้นะคะ หรือจะแบบว่าใส่กระถางแล้วก็ปล่อยไว้เลยค่ะ ไม่ต้องอบนะคะ รดน้ำปกติค่ะ เดี๋ยวเขาก็งอกออกมาค่ะ นี่ไงคะ อันนี้ที่ที่งอกออกมาเห็นไหมคะ กระถางสีออกแดงๆ ส้มๆ อย่างนั้นนะคะ อันนี้จะเป็น Alocasia Silver Dragon นะคะ ใบอวบสวยเลยค่ะ อ่า นี้นะคะ Black Velvet ค่ะ ส่วนสองกระถางเนี้ยค่ะ นี่เลย อันนี้คือพี่เพาะเอาไว้นะ ปัจจุบันนี้เขาโตแล้วนะ อันนี้ อันนี้ทำคลิปเอาไว้ แล้วเพิ่งมีเวลาว่างมาลงนะคะ นี่คือไข่เขาค่ะ เริ่มงอกแล้วนะ มีรากแล้วค่ะ ส่วนกระถางข้างใน เดี๋ยวหยิบให้ดูนะคะ อันนี้เลยค่ะ อันนี้ก็เพาะมาจากไข่นะ อ่า มีวันที่มีอะไรพร้อมบอกเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆจะเห็นวันที่ วันที่เราเริ่มเพาะนะคะ ก็ตั้งแต่เดือนเก้านะ วันที่ยี่สิบเก้าเดือนเก้าค่ะ อันนี้ก็เดือนสิบสองแล้วนะ เนี่ยค่ะ ก็ใช้เวลาโต คือเราไม่ได้เร่งรีบนะคะ เราก็ปล่อยเขาโตตามธรรมชาติ เพราะเราไม่ได้อบเนาะ แล้วก็มีส่วนที่พี่อบไว้อยู่อะค่ะ ก็คือทำการทดลองทั้งสองแบบนะ พี่ว่า อืม การโตน่าจะพอๆกันนะคะ วิธีการงอก อยู่ที่ความสมบูรณ์ของไข่ด้วยค่ะ อันนี้มะพร้าวทะเลทรายนะคะ เนี่ยค่ะ พอดีเมล็ดเขาดีดมาขึ้นตรงเนี้ยค่ะ เดี๋ยวพี่ไปให้ดูนะคะ อ่านี่ค่ะ ต้น ต้นที่เขาดีดมา เดี๋ยวพี่จะไปให้ดูว่า อืม ที่ที่เป็นแบบอบอะค่ะ อ่า ที่เป็นแบบอบนะ นี่เลยค่ะ แบบอบเอาไว้นะคะ เขาก็เริ่มงอกแล้วค่ะ แต่อันนี้เริ่มมาอบวันที่ ห้าเดือนสิบนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เอาตรงที่ดินนะคะล่ะ มาใส่ในนี้ลองทดลองดูค่ะ ก็งอกพอๆกันนะ อืม ไข่จะงอกช้าหรือเร็วพี่ว่าอยู่ที่ความสมบูรณ์ของไข่เขาด้วยค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ